สวัสดีค่ะ อุ๊ย นั่งดีๆลูก นี่คือการสวัสดีท่านผู้ชมเหรอ ไม่ได้นะคะแบบนี้ไม่งาม
ว่าเกลไทเกอร์
อ่ะ วันนี้เราจะมาอ่านเรื่องอะไรคะ
ก็ดีรักทานอาหารดี
อืม หนูรับบทเป็น
ก็ดีล็อก
เหรอ โอเค โกลดิล็อกกินอาหารดีมีประโยชน์ด้วยนะ นะ
ว้าวอ่ะ
นั่งดีๆนะระวังกางเกงในออก มาสวัสดีคุณผู้ชม กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กผู้หญิงชื่อว่า โกลดิล็อก
ก็ดีละ
เธอมีผมสีทองเป็นลอน ไหนผมสีทอง ดวงตาโตสีฟ้า และเป็นเด็กขี้โมโห
นี่ไง
กินซีเรียลสิจ๊ะ แม่ของเธอพูด โกลดิล็อกพูดว่า ไม่เอา แล้วก็แบบ โกลดิล็อกตะโกน เธอไม่ชอบกินอาหารที่มีประโยชน์เอาซะเลย ลองกินดูหน่อยเถอะลูก อ่ะ พ่อของเธอขอร้อง โกลดิล็อกบอกว่า ไม่ หนูอยากกินเยลลี่กับไอศครีม และจะกินตอนนี้ด้วย
หนูอยากกินเอลลี่กับไอศกรีมและจะกินตอนนี้ด้วย
โกลดิล็อกน่ากลัวมาก เมื่อไม่ได้ตามที่ต้องการ เธอก็ลุกขึ้นและวิ่งออกไปจากบ้าน ออกไปจากบ้านไม่ออกไปจากห้อง
ก็
โกลดิล็อกวิ่งเข้าไปในป่า
จากบ้านนะ
ไม่นานเธอก็หลงทางและรู้สึกเหนื่อย แถมยังหิว
ดีคือถ้าหลงทางนะ
จนตะจนท้องร้องดังโครก แล้วเธอก็ได้กลิ่นอะไรบางอย่างที่น่าอร่อย โอ้ยคนอ่านง่วงแล้ว เธอตามกลิ่นนั้นไป จนเจอกระท่อมหลังเล็กๆ ซึ่งไม่มีใครอยู่เลย จากนั้นเธอก็เดินเข้าไปข้างใน
ติ๋ม ติ๋ม ติ๋มติ๋มติ๋ม
นี่เข้ามาในกระท่อมเหรอคะ
ใช่
นี่โกลดิล็อกมาแล้ว ว้าว ฉันอยากนั่งพักจัง
ว้าวฉันอยากนั่งพักจัง
โกลดิล็อก ตอนแรกเธอนั่งบนเก้าอี้ตัวใหญ่ นั่งบนเก้าอี้ตัวใหญ่เหรอ
นี่เก้าอี้ใหญ่สุดแล้วไม่ยืดยาว
เฮ้ยมันแข็งเกินไป อย่างเงี้ย
แข็งเกินไป
เธอบ่น จากนั้นเปลี่ยนที่นั่ง
ฮะ
ไปนั่งที่เก้าอี้ขนาดกลาง
อีกอีก
โอ้ นุ่มเกินไป
โอ้นุ่มเกินไป
แล้วเธอก็ลองนั่งบนเก้าอี้ตัวเล็กสุด ไหนเก้าอี้ตัวเล็กสุด อุ๊ย พอดีเลย
อุ๊ยพอดีเลย
เธอพูด แต่ทันใดนั้น กึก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  เก้าอี้เล็กก็หลุดออกเป็นชิ้นๆ จนเธอตกลงมาก้นกระแทกกับพื้น
อุ๊ยว้าว
นั่งอยู่สักพักเธอก็ได้กลิ่นที่น่าอร่อยอีกครั้ง กลิ่นนั้นลอยมาจากห้องที่อยู่ข้างๆนี่เอง บนโต๊ะกินข้าวมีข้าวต้มวางอยู่สามถ้วย
ว้าว
โกลดิล็อกมาแล้วนะ
อ่ะฮะ
ฉันไม่อยากกินข้าวโอ๊ตเละๆแหยะๆนี่เลย
ฉันไม่อยากกินข้าวโอเละๆแยะๆแบบนี้เลย
โกลดิล็อกบ่น แต่ท้องของเธอกลับร้องเสียงดัง เธอจึงตัดสินใจลองกิน ตอนแรกเธอลองกินข้าวต้มถ้วยใบใหญ่ที่สุด โอ๊ยมันร้อนเกินไป
โอ๊ยมันหลอกเกินไป
เธอพูดแล้วขว้างถ้วยลงพื้น จากนั้นเธอก็ลองกินในถ้วยใบกลาง
อุ๊ย แป๊บนะ
แหวะ มันเย็นเกินไป
แหวะมันเย็นเกินไป
เธอพูดแล้วขว้างถ้วยไปที่กำแพง สุดท้ายเธอลองกินในถ้วยใบเล็กสุด อืม อร่อยใช่เลย
อืมอร่อยใช่เลย
เธอร้องอย่างดีใจและกินจนหมด <laughs> ตอนนี้โกลดิล็อกรู้สึกง่วงมาก เธอจึงเดินขึ้นบันไดไปหาห้องนอน ตอนแรก เธอลองนอนบนเตียงหลังใหญ่ โอ๊ย ที่นอนแข็งจัง เธอพูด
โอ๊ยที่นอนแข็งจัง
จากนั้นเธอก็ลองนอนบนเตียงขนาดกลาง โอ๊ย นี่ก็นุ่มเกินไป
โอ๊ยนี่ก็นุ่มเกินไป
สุดท้ายเธอจึงลองนอนบนเตียงขนาดเล็ก
แป๊บนึงนะขอพัก
จ้า เซฟก่อน
อุ้ย
ว้า
พอดีเลย
ว้าว สบายจัง
ว้าวสบายจัง
เธอถอนหายใจแล้วหลับไปอย่างรวดเร็ว หลับแล้วโกลดิล็อกหลับ ระหว่างที่โกลดิล็อกกำลังหลับอยู่นั้น
คือเป็นทุกตัวอะไรก็ได้นะ
ใช่ใช่หมีสามตัวต่อไปหนูจะเป็นหมีด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ระหว่างที่โกลดิล็อกกำลังหลับอยู่นั้น หมีสามตัวก็เข้ามาในบ้าน พ่อหมี แม่หมี
หนึ่ง
และลูกหมีตัวน้อย พวกเขาพบว่าเก้าอี้ของลูกหมีหลุดเป็นชิ้นๆในห้องครัวมีข้าวโอ๊ตหกเลอะเทอะไปหมด
เวียว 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 เวียว
และข้าวโอ๊ตของลูกหมีก็ถูกกินเกลี้ยง จากนั้นพวกเขาก็เห็นรอยเท้าย่ำขึ้นไปตามขั้นบันได
วัด วัด <laughs>
มีใครบางคนแอบมานอนบนเตียงฉัน นี่
มีใครบางคนแอบมานอนบนเตียงฉัน
ต่อไปแม่หมีพูด มีใครบางคนแอบมานอนบนเตียงฉันด้วย
มีใครบางคนแอบมานอนบนเตียงฉันด้วย
ต่อไปลูกหมีพูด ใครไม่รู้กำลังนอนอยู่บนเตียงผม
ใครไม่รู้กำลังนอนอยู่บนเตียงผม
ลูกหมีพูด ดูสิครับ
ดูสิครับ
เธอเป็นใคร แล้วเธอมาทำอะไรในบ้านของฉัน พ่อหมี พ่อหมี
อืมเธอเป็นใครเธอมาทำอะไรในบ้านของฉัน
โกลดิล็อกได้ยินเสียงพูดก็ตื่นขึ้นมา หนูชื่อโกลดิล็อก หนูขอโทษค่ะ
หนูชื่อโกดิล็อกหนูขอโทษค่ะ
เธอพูด เธอควรจะมาที่ห้องครัวกับฉันนะ พ่อหมีบอก
เธอควรจะมาที่ห้องครัวกับฉันนะ
พวกเขาต้องกินฉันแน่เลย โกลดิล็อกคิด
พวกเขาต้องกินฉันได้เลย นี่แต่
พ่อหมีให้โกลดิล็อกซ่อมเก้าเก้าอี้เป็นอันดับแรก
โอเคจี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 
ได้เวลากินขนมแล้วจ้า แม่หมีพูด
ได้เวลากินขนมแล้วจ้า
แม่ง่วงแล้ว
ไอ้ลูก
พวกเขากำลังจะกินฉันสินะ โกลดิล็อกคิด
พวกเขาก็เป็นชื่อฉันสินะ
แต่แล้วแม่หมีก็เอากล้วยกับนมหนึ่งแก้วมายื่นให้โกลดิล็อก โกลดิล็อกกินกล้วยและดื่มนมจนหมด อร่อยจัง อร่อยจังด้วย
อร่อยจัง
แม่หมีให้โกลดิล็อกทำความสะอาดพื้นและกำแพงที่มีข้าวโอ๊ตหกเลอะเทอะ ถึงเวลามื้อเที่ยงแล้วพ่อหมีพูด
ถึงเวลามื้อเที่ยงแล้ว
พวกเขากำลังจะกินฉันแล้ว
พวกเขากำลังจะกินฉันแล้ว
โกลดิล็อกคิด แต่แล้วพ่อหมีกลับนำถ้วยซุปและขนมปังมายื่นให้เธอ โกลดิล็อกกินซุปและขนมปังจนหมด อร่อยจัง
อร่อยจัง
เมื่อโกลดิล็อกเช็ดบันไดและจัดเตียงเสร็จเรียบร้อย พ่อหมีก็พูดว่า ได้เวลาอาหารเย็นแล้ว
ได้เวลาอาหารเย็นแล้ว
ได้โปรดอย่ากินหนูเลย
ได้โปรดอย่ากินหนูเลย
โกลดิล็อกรีบอ้อนวอน
ก็ที่เราที่อ้อนวอน
อันนี้แม่พูด
อ่า
พวกเราไม่กินเธอหรอก พ่อหมีบอก
พวกเราไม่กินเธอหรอก
เรากินแต่อาหารที่มีประโยชน์เท่านั้น
เรากินแต่อาหารที่มีประโยชน์เท่านั้น
แม่หมีเอาหม้อไก่อบและผักต้มมาวางบนโต๊ะ หลังจากที่ทำงานมาตลอดทั้งวัน โกลดิล็อกรู้สึกหิวสุดๆ เธอจึงตักอาหารมาใส่จานเยอะมากและกินจนเกลี้ยง หลังจากอาหารเย็น ครอบครัวหมีก็พาโกลดิล็อกไปส่งที่บ้าน ระหว่างทางพวกเขายังแวะเก็บผลแบล็คเบอร์รี่ด้วย
อ้าว
เราจะเอาไปตกแต่งเยลลี่กับไอศกรีมให้ดูน่ากิน ลูกหมีพูด
เราจะเอาไปตกแต่งเยลลี่กับไอศครีมให้ดูน่ากิน
เธอได้กินเยลลี่กับไอศกรีมด้วยเหรอ
เธอได้กินเยลลี่กับไอศครีมด้วยเหรอ
โกลดิล็อกอ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจ แน่นอน แต่กินในปริมาณที่พอเหมาะนะ ลูกหมีบอก
แน่นอนแต่กินในปริมาณที่พอเหมาะนะ
แล้วก็ไม่กินเป็นอาหารเช้าด้วยแล้ว
แล้วก็ไม่กินเป็นอาหารเช้าด้วย
จบแล้วจ้า วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าโกลดิล็อกจะต้องเข้านอนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
นึกไม่ใช่คนอีกหรอก
บ๊ายบายก่อนเร็ว
บายบาย
Run.